ใครสนใจซื้อรหัสฝากไข่รหัสนะผมเฟซนี้เลยนะครับผมไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% นะครับนี่นะครับผมก็ลืมกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับถ้าช่องเพื่อนผมถึง100 sub นะครับผมเพื่อนผมจะแจกบัตร Garena แบบฟรีๆนะครับผมก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนผมด้วยนะครับก็ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ ก็ขายรหัสนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน 100% เลยนะครับผมขอบคุณครับผม ก็โอเคนะครับผมก่อนจะดูนะครับผมก็ลืมกดติดตามพี่ด้วยนะครับผมก็ตอนนี้นะผมมีคนแฮ็กเข้ารหัสเฟซพี่นะครับผมก็คือทำให้พี่แบบ ทุกคนก็คือแบบทำให้พี่แบบทุกคนแบบ โคตรสุดอะทุกคนก็คือแบบโกงกินเงินน้องๆนะครับผมก็คือมีคนแฮ็กเข้าเฟซพี่นะครับทุกคนที่พี่ขายรหัสใช่ปะแล้วก็พี่ไม่ได้เข้าเฟซ2 วันนะครับผมก็คือมีคนเข้ารหัสเฟซพี่นะทุกคนก็คือแบบเกรียนรหัสน้องๆแบบโคตรเยอะเลยทุกคนแบบโกงแบบโอแบบให้โอนตังก่อนอะไรประมาณนี้ทุกคนก็คือติดต่อเฟซใหม่พี่มานะครับผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์นะผมก็คือเฟซใหม่พี่ไม่โกงไม่เกรียน 100% แน่นอนเลยนะครับผมก็คือพี่จะขายรหัสนี้ผมก็คือ50 บาทตามโปรคลิปกันเลยนะครับผมก็คือ มีการต่อราคาถึง150ด้วยนะครับผมก็คือเจ้าของจะต่อราคาเองนะครับผมก็คือตัวละครก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็ดูเอาเองนะครับผมก็คือรหัสนี้ผม150นะครับผมก็คือไม่โกงไม่เกรียน 100% แน่นอนเลยนะครับผมก็คือมีคนเข้ารหัสเฟซพี่นะทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปกดติดตามช่องเพื่อนพี่ด้วยนะถ้าช่องเพื่อนพี่ถึง100 sub นะผมเดี๋ยวพี่จะแจกบัตร Garena นะครับผมก็จะมีหัวขาวนะครับทุกคนก็คือมีชุดนี้ด้วยโอ้โหโคตรแรงเลยทุกคนก็จะมีหมวกก็จะมีประมาณนี้นะผมส่วนหัวเนาะทุกคนเนาะ ก็จะมีประมาณนี้แหละทุกคนก็จัดบาเด็ดพอสมควรนะครับส่วนหัวเนาะก็จะมีแบบหัวนี้ด้วยนะครับผมก็แรงพอสมควรนะก็มีฮายาโตะอะไรประมาณนี้ด้วยนะครับผม ก็จะมีเสื้อพี่แจ็คนะครับผมก็จัดว่าเด็ดอะทุกคนก็คือแบบสวยพอสมควรอะทุกคนก็ใครสนใจนะผมก็ติดต่อเฟซใหม่พี่มาได้เลยนะครับผมโอเคไหมครับก็ใครสนใจเนาะใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็เฟซพี่โดนแฮกเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์เฟซใหม่พี่ให้เนาะทุกคนใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็ น้องๆโดนแฮกก็แบบโดนเกรียนก็ขอโทษด้วยนะทุกคนก็ รหัสนี้พี่เฟซนี้นะผมพี่แบบไม่เกรียนแน่นอน 100% นะครับผมก็จะมีการต่อราคาถึง150 บาทนะก็สุดนะผมก็คือจะมีการต่อราคาถึง150 บาทนะทุกคนก็จะมีเสื้อนี้ด้วยนะเสื้อสีขาวนี้เนาะทุกคนนะก็ใครสนใจนะติดต่อเฟซพี่มาได้เลยนะครับผม ไม่โกงไม่เกรียน 100% แน่นอนเลยนะครับก็สำหรับใครที่โดนเกรียนก็พี่ขอโทษจริงๆนะครับผมก็ แต่เดี๋ยวพี่จะแจ้งความให้ทุกคนก็ลืม add เฟซพี่มาเลยนะครับเดี๋ยวพี่จะแจ้งความให้เนาะโอเคไหมครับ ใครที่แบบแฮ็กรหัสเฟซพี่ไปนะครับผมเดี๋ยวพี่จะแจ้งความนะทุกคนก็คือ พี่เข้าเฟซไม่ได้นะตอนนี้นะทุกคนก็ ดูฟังเพลง เดี๋ยวเรามาดูทางชุดของผู้หญิงกันเลยนะครับผมก็แบบจะมีประมาณนี้นะครับผมคือชุดจะไม่เยอะนะทุกคนก็แบบ ก็จะไม่เยอะแหละ skin ปืนเขาเน้น skin ปืนมากกว่านะครับผมก็คือ skin ปืนแม่งโคตรเทพเลยทุกคนก็คือแบบ